สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบอนนะครับสุเกียสุมุมนะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้องกันหรอครับกับบ่าวแดก ทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ ทาง แฟนเพจ Facebook กับบ่าวแดกพาแซ่บพากินเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อย่าว่าหลายใหญ่ห่างคือเก่าแหละพี่น้องมื้อนี้ แก้มือมื้อนั้นเฮ็ดเลียดแปลงพี่น้องเฮ็ดเลียดแปลง มื้อนี้เฮ็ดเลียดแปลงหมูจักสิเป็นบ่เป็นผมก็จักสิมาแตะเบิ่งนะครับนะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแก้มือรอบแก้มือ สรุปว่า ก็บ่เป็นคือเก่าพี่น้องเด้อ เบิดเบิดปัญญาแหละพี่น้อง ก็สิเป็นลาบคือเก่าล่ะครับลาบหมูใส่เลียดร้อยเลียดบัดนี้พี่น้อง เลียดแปลงบ่เป็นบุญเป็นวินนี่เขาแล้วพี่น้อง เอ้า เวลาอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะกินได้คือเก่ามันล่ะล่ะ บรรยากาศห้องยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่ไฮ่แต่นาครับพี่น้อง เป็นตัดหญ้ากันแทนหน้าพี่น้องมกมาหญ้ากะสมางามคักสิพี่น้องก็เขาก็ซะบ่งามซะ อันเขางามก็ยังหญ้านี่มันก็สิบ่มีเหล้าใส่พุ่นล่ะพี่น้อง โอ้ย หลาย หญ้างาม เอามาพี่น้องเอาก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องขอเติมน้ำยาก่อนนะครับ กินอันนี้มันต้องแก้คาวเนาะพี่น้องเนาะเติมน้ำยาล้างมาเทปจังหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่เป็นก็แซ่บบ่เป็นก็ใส มันต้องของคู่กันพี่น้อง อ๋อคือสั่นโดดๆแดดๆแท้พี่น้องว่ามันติดเหล้าบ่ฮึ เออเนาะ มาพี่น้องมาขออนุญาตบักคำด้วยพี่น้องเด้อล้างมาเทปกัน คือเขา สารคามครับพี่น้อง น้ำบ่ต้องเดี๋ยวเก็บท้องมาพี่น้องบัดนี้ เลียดแปลงบ่เป็นพี่น้องผมยอมยอมยอมแล้วยอมแล้วบ่บ่เป็นครับอ่ะบ่แปลงก็กินได้คือเก่าครับ โอ้ยเขา เขามื้อนี้ ไปธุระแล้วก็มาไปหน้าอีกพี่น้องบ่ได้หัวก็กินข้าวนี่แหละพี่น้องหิวข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกัน กับบรรยากาศห้าโมง เอ้า ลืมตัวนี้ เห็นว่ากระไดก็ใส่นี่ยังเพิ่นแน่นะพี่น้องเนาะ ใส่บักนาวนั่นเพิ่นแน่พี่น้องโอ้ยเลียดแปลงผมบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยผมเบิดปัญญาเฮ็ดละ ยอมยอมบ่ได้ จะได้ ไปหากินทางใดเนาะพี่น้องเนาะเลียดแปลงนี่เนาะ ผมเห็นสองเพิ่นหนึ่งเพิ่นกินเนี่ยแต่แซ่บแต่แซ่บแม่ผมเลยอยากแม่ มาพี่น้องบัดนี้ หิวข้าวแล้ว ซีมันกันโอ้ยเป็นเลียด อืม แซ่บบ่ อืม สรุปว่าก็เป็นรอยเหลืองก็พี่น้องเลย แซ่บคือเก่า อืม ลืมบอกผัก หลาย ผักถั่วบักแตง ผัก อืม อืม นั่งว่า บ่เป็น ยอม เฮ็ดตัวอย่างก็ยัง เอฟ ซี บอกตัวอย่างเลยพี่น้อง บ่เป็น อันนี้ก็แซ่บคือเก่า บ่าวแดกมักรอยเลือด อืม บ่มีแต่บักพริกครับพี่น้องมื้อนี้ พริกกับบ่มี มีใส่ อืม ก็สิบอกพี่น้องมีใส่เด้อโอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องมีใส่พี่น้อง อืม เดือนหนึ่งน้ำสอง คือเป็นเป๊ะ อืม แซ่บคือเก่า อืม แห้งแซ่บก็เลียดแปลงพี่น้องผมว่ามีน้ำสด อืม อืม ไก่ไม่ได้พี่น้องไก่ มาได้ซุมื้อ อืม ใส่หัวบักถั่วดิน เฮ็ดตามสูตรเป๊ะ อืม มาซุมื้อ
มาแล้วครับมาแล้วครับไก่สดจะเป็นน่องไก่ปีกไก่ปีกบนขาไก่โครงไก่สดๆส่งม โบกมือกันได้ขอเชิญเลยนะครับเชิญเลยด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาต้องการไก่สดซีพีขอเชิญเลยนะครับเชิญเลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับไก่สดจะเป็นน่องไก่ปีกไก่ปีกบนขาไก่โครงไก่สดๆโบกไม้โบกมือกันได้ขอเชิญเลยนะครับเชิญเลยด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาต้องการไก่สดซีพีขอเชิญเลยนะครับเชิญเลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับไก่สดจะเป็นน่องไก่ปีกไก่ปีกบนขาไก่โครงไก่สด
ประมาณซุมื้อซุมื้อไก่ทำแรง
เชิญเลยด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาต้องการไก่สดซีพีขอเชิญเลยนะครับ
หิวข้าวคักๆนี่กินข้าวบ่ได้เด้พี่น้องเด้อผมหิวข้าวอย่างคัก กินบ่ได้ข้าว มันหิวเกินอยาก เอานี่ดีกว่า ขอพอกัน แซ่บดีพี่น้อง ใส่บักถั่วลิสงนำพี่น้อง ตามสูตรเพิ่น แต่ว่าบ่าวแดกบ่มักหรอก รสเด็ดยังแซ่บ <coughs> มีใส่อ่อนมีใส่ใหญ่ มีไข่หลังพี่น้องผมใส่ หอมกระเทียม ผมเกี่ยวบักถั่วดินออกก่อนพี่น้องบ่มัก ถั่วลิสงไหม อืม แซ่บกว่าเลือดแปลงอีกผมว่า มาคลิปนี้ก็กดไลค์ให้บ่าวแดกนะเพื่อนเด้อกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกนำแหน่หามาคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อนเนาะในการเฮ็ดการทำ คลิปต่อไป สะใจพี่น้อง อืม ไม่ใช่อย่าง เพิ่นอยากเฮ็ดอัน ศาลาลงมาหนองสาครับเฮ็ดศาลาลงมาให้อาหารป่า หลวงพ่อ สุดยอดแซ่บ ถึงมันจะบ่เป็นเลือดแปลง เป็นรสเลือดยังแซ่บครับ อืม เจอสดๆได้พี่น้อง เพิ่นว่า เลือดซ้อนหนึ่ง น้ำสองซ้อน ผมเฮ็ดตามเขาบ่ซุอย่างซุแนวบ่เป็น อืม เยี่ยมกันพี่น้อง หอมดี ผมเจ้าบ่ได้ ก็บ่ได้แกะมาดอก แกะกินเปรี้ยวๆโลด โอ้แซ่บแซ่บ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บเยอะ คอก อังกฤษเลยนี่ บักทั่วดินพี่น้อง บักทั่วลิสง ใส่ก็ยังเป็นผ้าใส่เขาเฮ็ดผ้าใส่ครับผมก็ใส่น้ำเขา ผมก็บ่มักดอกผมใส่ไปตามเฮ็ดตามขั้นตอนทุกอย่าง บ่เป็นเลือดแปลงเป็นรอยเลือดก็ได้แซ่บๆได้โซเลือด บ่าวแดกแห้งมัก รอยเลือดนี่ คาใจเบิดอ้อเบิดแล้วบ่อืม อืม เบิดน้องเฮ้ยบักตัว แซ่บดีพี่น้อง อืม อืม แซ่บ รอยเลือดมื้อนี้ไหม เลือดแปลง เลือดแปลงแปลงร่างเป็นรอยเลือดคือเก่า แซ่บ พอโอ้ยโอ้ยลืมปิดฝาที่เผาตัวนี้อืม เอา สุดยอดแซ่บพี่น้องเกลี้ยงตับ โอ้ย ถึงว่าเป็นเลือดแปลงกับแซ่บคือเก่า เป็นรอยเลือดเอา พอนะพี่น้องเนาะกินบ่เบิดดอก ผักย่างอ่ะหยามันหลายโพดเดี๋ยวมากินผักผมบ่กินบ่ ปานใด เอาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะหันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ อย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าหลังคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันโดนๆนะเพียงเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ท่าเบิ่งได้เพียงเด้อมื้อนี้อาจสิมาขับจักหน่อยมื้ออื่นอาจสิแก้ตัวใหม่ อาจสิมาตะเวนแหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ